วันนี้ขายคนเดียวเหรอจ๊ะชมพู่
เปล่าไม่ได้ขายคนเดียว ขายส้มตำ
แหม มีมุกด้วยนะจ๊ะน่ารักจัง
หืมแล้ววันนี้ไม่ขับวินเหรอ
เปล่าจ้ะ วันนี้คิดถึงชมพู่เลยมาหานะจ๊ะ
อีตาบ้า
แหม ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น ชมพู่เย็นเนี้ยว่างไหมไปกินบะหมี่เกี๊ยวกัน
ก็ว่างนะ แต่แม่ไม่ค่อยให้ออกจากบ้านอะ
นี่ก็บอกแม่สิว่าเราอะไปซื้อของเซเว่นกัน
แหมแหมเชื่อแกก็อดตายสิ บอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่ามาจีบลูกสาวฉัน ไป
โอ้ยไปก่อนนะจ๊ะชมพู่
แม่ พูดดีๆก็ได้
แหม ไอ้นี่